ปลาได้มีปลาได้พี่นู้ยังไยนี่มาเลี้ยงปลาดุกเดชพี่รูงง้ยังยงอกฟันสันดีจะเลี้ยงกระอกอีกกระทันพี่น้องมากระทันอืมอืมอมจะเอ๋ล่ะไรวะสบ,บายดีสบ,บายดีนี่เนาะเบาเลยคำออกมาหน้าพี่น้องเลย เดี๋ยวจะพาไปเป็นน้องป้าน้องปุกเนาะอันนี้ก็จะเป็นห่านเพืองขูลูกสาวกับเมียหรือว่าภรรยาไปก่อนละเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลยมาฮอดเด้อพี่น้องไอ้มาฮอดบานหอดสองละโอ้บรรยากาศบานเฮาล้มพี่น้องไงฝนงโปร,งงรตกุกแหงแรงแหงแรงหลายฝนมัน บตกเลยนะมาเมื่อวานนี่นั่งรถมาตั้งแต่จันทบุรีผลทำม,มาเพิ่ขึ้นพี่น้องเลยพอได้สาแก้วผลนักเลยผลทลม่มบัตรถผมไม่รักภาพี่น้องเลยโดนไปเต็มๆเลยทางหน้านี้จะเป็นต้นไม้ต้นไอ ต้นดูพี่น้องเลยไม่ประดูไม่ดูไม่ดูดเป็นของหายยากเลยต้นกระทันเั่นน้องโอ้มีหมากแล้วนี่ว่านี่กระทันพี่น้องกระทัน ท่านหวานเฮ้ยท่านสมโอ้ ồ, ลมพี่องเงี้ยบานหฮาอือโอ้หนองปลาเด้มีปลาเด้พี่น้อะไยนี่ึาเลี้ยงปลาดุกเด้เลี้ยงแบบธรรมชาติเจ้าขึ้นมาละ ดูุดออกมันมีอยู่แล้วนะปลาขอเลี้ยงไว้เด้อันนี้ก็จะเป็นลูกสาววะนี่หน้าแดงเลยูลกสาววนี่สาวหน้าแดงเลยนี่อืมลูกสาวหน้าแดงเลยนี่น่าพิดูลูกจ่าเอ๋เฮ้ยเฮ้ย เมื่อทีตัวนี้นี่เขียว ดูใส่ต้นหวายได้ี่เอ้าวใพูดได้่าตัดหวาพวกเรามันอยากเกิดอานี่อย่าบิงอย่าบิงที่หลอก นี่เนาะเนี่ยลูกสาวเนี่ยอยู่กับลูกสาวพี่น้องเไยนี่เลยลูกสาวเนอ้ยลูกสาวกกลูกสาวหล่าอยู่ในผู้เดียวกันเลยเจเอะวะสันเฮ้ยเจเอะลาวะสบายดีฉันลูกมาอืมอืม จะอีแล้วอ่ะม,มาเบิ่งน้องปลาพี่น้องไหยนีนกา่น้องปลา <c oughs> น้องปลาสะสะบายดีสะเด็ดบ้านเฮาทางลมทางแดดเลยฮ่าฮิฮิประสน บ้านเฮาทั้งลมทั้งแดดเลยนี่ฮะเอ้าหาวเดี๋ยวบ่ลุอยากนอนเหรอว่ฮึสงสัยอยากนอนเลยพี่น้องเอ้สงสัยอยากนอนแล้ว มออยมาหนาโอ้ยมืออะไรผู้ม <poly> <aller> ืออะไรพี่น้องไง้ผู้ผูเออีน้องปลากระสิประมันนีพี่น้องนี่นี่โยปลาหนะพอเลี้ยงไหวเลยมไหวกับมือพอถ่าเลี้ยงไหว เดี๋ยวจังมือฉิมาดูดพี่น้องเลยดูดออกเนีย่นยเดี๋ยวพาลูกสาวหยางกับคืนเมืองกับพี่นองง้องเลยนี่ก็จะเป็นงัวงัวเถกลับมาบ้านเราเห็นหลายได้งัูเลยงเผ่อพันธุเนี่ยมันนะมากินเฟืองพี่น้องเลยเผ่อพันธุ์สันดี <c oughs> จะเลียกกล่องอีก กันเลยพี่น้องเอยจี่ผุนยางก่อนแล้ว Hừ <laughs> hừ. <laughs> à, ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เซนเก่าเเซนเยเด้เพียน้องเด้อสำหรับคลิปนี้บอกลอยคำขอลาไปก่อนเนาะขอเก่ากันมาสบายดี